สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางเล่าหลอนจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปล่าท้าผีแล้วเจอดีกันค่ะ กับเรื่องผีดุที่โรงแรมร้างภูเก็ต เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องที่ผมและเพื่อนอีกสองคนได้เจอกับเรื่องราวสุดสยองที่สุดที่พวกเราได้เจอกันมาเลยครับ ผมชื่อนายครับ เป็นคนภูเก็ตแต่กำเนิด มีเพื่อนสนิทอีกสองคน ชื่อไอ้นบกับไอ้ชายครับ ไอ้นบเป็นเพื่อนกับผมมาตั้งแต่สมัยเด็ก ส่วนไอ้ชายมันย้ายตามพ่อแม่มาทำงานที่ภูเก็ต ก็เลยสนิทกันมาได้ไม่กี่ปีครับ เราทั้งสามมีความชอบเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือชอบพิสูจน์สิ่งลึกลับ เรื่องผีต่างๆ ซึ่งเพื่อนผมคนอื่นๆ พวกมันไม่ชอบเหมือนพวกผมทั้งสามคน ช่วงเย็นวันหนึ่ง ไอ้นบก็บอกกับผมและไอ้ชายขึ้นมาว่า เฮ้ย คืนนี้พวกเราไปลองพิสูจน์ผีกันไหมวะ เออ ก็เอาสิวะ ข้ากับไอ้ชายก็กำลังเบื่อไม่มีอะไรทำกันอยู่พอดี ผมตอบไอ้นบไป ตอนนี้พวกเราสามคนได้นั่งรวมกลุ่มพูดคุยกัน บริเวณสวนสาธารณะสะพานหิน ซึ่งที่นี่จะเป็นที่รวมกลุ่มของวัยรุ่นและคนหลายวัยในจังหวัดภูเก็ตครับ แล้วคืนนี้จะไปพิสูจน์ผีกันที่ไหนล่ะ พวกเราก็ไปกันหลายที่ แต่ก็ยังไม่เคยเจอแบบจังๆกันสักที ไอ้ชายถามขึ้นมา คืนนี้พวกเราจะไปกันที่โรงแรมร้างหน้าหาดกัน ไอ้นบหันมาบอกผมกับไอ้ชาย ตกลงตามนั้น ผมบอกออกไป หลังจากนั้นพวกเราก็นั่งเล่นกันที่สวนสาธารณะกันต่อ เพื่อรอเวลาให้ถึงช่วงดึก แล้วจึงค่อยออกเดินทางกัน จนถึงเวลาเกือบสี่ทุ่ม พวกเราทั้งสามคนก็เตรียมตัวเดินทางไปยังโรงแรมร้างดังกล่าว โดยจะขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสองคัน เพราะไอ้ชายนั้นบ้านมันอยู่ใกล้บ้านผม มันเลยซ้อนท้ายมากับผมอยู่แล้ว ส่วนไอ้นบก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองมา พวกเราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าทางเข้าโรงแรมร้าง เวลาในตอนนั้นก็เกือบจะห้าทุ่ม บรรยากาศขณะนี้มันดูอึมครึม แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัว และไม่เคยเจอผีหรือวิญญาณอะไรมาก่อน จึงไม่ได้รู้สึกอะไรมากนัก พวกเราจึงใช้ไฟฉายประจำตัวของแต่ละคน เพื่อที่จะได้เดินไปในด้านในโรงแรมร้าง ผมใช้ไฟฉายส่องดูบริเวณรอบๆ ขณะที่เดินไปกับพวกมัน สิ่งที่ผมเห็นเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆครับ สูงหลายชั้น เสียดายที่มาปล่อยทิ้งร้างอยู่แบบนี้ ตัวอาคารยังดีอยู่เลย แต่ภายในมีสภาพเป็นปูน ที่โดนรื้อออกบ้าง และมีบางส่วนหลังคาของอาคารโรงแรมที่พังลงมา เมื่อเราเดินเข้ามาถึงภายในตัวอาคาร ต่างคนต่างส่องไฟฉายตรวจดูบริเวณรอบๆกันก่อน เพราะกลัวว่าจะมีวัยรุ่นที่มามั่วสุมกัน จะมาทำร้ายหรือปล้นพวกเรา แต่ถึงอย่างนั้นพวกผมก็มีมีดแบบพกพาเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ติดตัวกันมาด้วย พวกเราส่องไฟดูกันสักพัก ก็ไม่มีใครอยู่ มีแต่ความมืด หนาวเย็น และกลิ่นอับชื้น ทันใดนั้น ไอ้นบก็พูดขึ้นมาว่า ที่โรงแรมร้างนี่ มีพวกลองของเจอดีมาแล้วกันหลายกลุ่มว่ะ คืนนี้พวกเราอาจจะเจอแบบกลุ่มอื่นบ้างก็ได้ ข้าว่าพวกเรารีบเดินสำรวจกันเลยดีกว่าวะ ไอ้ชายรีบพูดออกไป เพราะมันบอกว่า ตอนนี้รู้สึกว่ามีสายตาหลายคู่ จ้องมองพวกเราจากความมืดตามมุมห้องต่างๆ พวกเราเริ่มเดินสำรวจจากชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นบริเวณกว้างมากๆ เพราะน่าจะเป็นชั้นที่สร้างไว้รองรับลูกค้าที่จะเข้ามาพัก และมีโซนห้องอาหาร ห้องต่างๆที่ผุพัง เราเดินสำรวจได้สักพักหนึ่ง จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงหมาหอน น่าจะเป็นพวกหมาจรจัด ที่มานอนพักอาศัยในบริเวณโรงแรมร้างนี้ พวกเราเริ่มมองหน้ากันเอง ทันใดนั้น พวกเราก็ได้ยินเสียง เป็นเหมือนของอะไรบางอย่างตกดังตุ๊บ คือเสียงดังมาก จากบันไดทางขึ้นไปชั้นสอง พวกผมรีบส่องไฟฉายไปดูทันที แต่ก็ไม่พบอะไร คราวนี้ไอ้ชายถึงกับยืนเหงื่อแตก หน้าซีด มันบอกว่าเมื่อกี้มันบังเอิญส่องไฟขึ้นไปยังบันไดชั้นสอง ก็เห็นคล้ายกับร่างของหญิงสาว ยืนจ้องมองพวกเราอยู่ ก่อนจะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว มันชวนผมกับไอ้นบกลับบ้านทันที มันไม่ไหวแล้ว ไอ้นบเลยพูดปลอบใจแล้วบอกมันว่าไม่มีอะไรหรอก แค่มีอะไรตกมามากกว่า โรงแรมก็เก่า อาจมีอะไรตกลงตามแรงลมบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ชาย ถ้าแกกลัวมาก เดี๋ยวข้ากับไอ้นบขึ้นไปดูให้เอง อย่าปอดแหกสิวะ ผมพูดบอกไอ้ชาย เอางั้นข้าก็ต้องยืนรอตรงนี้คนเดียวสิ เสียงไอ้ชายพูดค้านผมมา เออ ลืมไป งั้นไอ้นบ แกอยู่เป็นเพื่อนไอ้ชายก่อนละกัน เดี๋ยวข้าลองขึ้นไปดูสักนิด ผมบอกไอ้นบไป คราวนี้ทั้งสองคนหันมามองผม เพื่อความมั่นใจ แน่ใจนะไอ้นาย ไอ้นบถามผมขึ้นมา ผมพยักหน้าตอบรับมัน ก่อนจะส่องไฟฉาย แล้วเดินไปยังชั้นสองทันที ตอนนี้ผมเดินขึ้นอยู่ชั้นสองของอาคาร ผมก็เริ่มเดินสำรวจ บรรยากาศของชั้นนี้แตกต่างกับชั้นหนึ่งอย่างฟ้ากับเหว หรืออาจเป็นเพราะผมขึ้นมาคนเดียวก็เป็นได้ เพราะชั้นนี้เต็มไปด้วยขยะและซากเก้าอี้ บางจุดมีน้ำขังจากน้ำฝนที่สาดเข้ามาในตัวอาคาร ส่งกลิ่นเหม็นอับเหมือนขยะหมักหมมไปทั่วบริเวณ ผมส่องไฟฉายไปเรื่อยๆ มองดูสภาพโรงแรมที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง คราบสกปรกเลอะตามพื้น และฝาผนังของโรงแรม ทันใดนั้นผมก็สะดุ้งขึ้นทันที เมื่อจู่ๆได้ยินเสียงประตูห้องหนึ่ง ดังเอี๊ยดลั่นออกมา สักพักก็ได้ยินเสียงประตูอีกห้องหนึ่งปิดลงอย่างรวดเร็ว จนได้ยินเสียงดังปัง ตอนนี้เองผมคิดว่าผมต้องรีบกลับไปหาเพื่อนๆที่รออยู่ชั้นล่าง เพราะเจอดีเข้าให้แล้ว ผมรีบหันหลังเพื่อจะเดินกลับไปยังชั้นหนึ่ง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวเดิน ก็ได้ยินเสียงดังมาจากในห้องด้านหลัง พูดมาว่า จะรีบไปไหน อยากเจอพวกเราไม่ใช่เหรอ <laughs> เสียงจากชายปริศนาดังเยือกเย็นออกมา คราวนี้ผมรู้สึกกลัว ขนลุกไปทั้งตัว รีบวิ่งไปยังบันไดเพื่อจะลงไปชั้นหนึ่ง พร้อมตะโกนเรียกไอ้นบและไอ้ชาย แต่ก็เหมือนไม่มีใครอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลย ผมวิ่งมาถึงใกล้บันไดทางลง ก็ตกใจสุดขีด เพราะอยู่ดีๆ ก็มีร่างของผีสาวมายืนข้างขวางหน้าผม ร่างนั้นผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่เป็นทรง ตาลึกกลวงโบ ใบหน้าซีดเซียว ลอยตัวดักทางผมอยู่ เธอคนนั้นอยู่ในชุดเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น ที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและน้ำหนอง กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว ผมร้องตะโกนลั่น จากนั้นผมรีบวิ่งอ้อมร่างผีสาว เพื่อวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ยินเสียงผีสาวหัวเราะด้วยความสะใจ ผมในเวลานั้นเริ่มสติแตก เมื่อลงมาถึงชั้นหนึ่ง ก็วิ่งไปยังเงาทั้งสองคนที่ยืนอยู่ ก็นึกว่าไอ้นบและไอ้ชายยืนรอผมอยู่ ไฟฉายที่ผมถืออยู่ ผมได้ส่องไปข้างหน้าเพื่อหาทางวิ่ง จากนั้นผมก็คว้าแขนของเพื่อนคนใดคนหนึ่ง เพื่อที่จะวิ่งไปด้วยกัน โดยที่ไม่ได้หันไปมอง แต่มือที่ผมจับ โดยนึกว่าเป็นเพื่อนของผมนั้น กลับเย็นเฉียบ เขียวคล้ำช้ำเลือดช้ำหนอง ผมรีบปล่อยทันที เมื่อหันไปมองหน้า ก็พบว่ามือที่ผมจับเมื่อสักครู่นั้น เป็นผีผู้ชายหน้าตาเน่าเละ และมีร่างผีสาวตัวเมื่อกี้อยู่ข้างๆกัน ผมรีบวิ่งหนีแล้วตะโกนหาเพื่อนอย่างสุดเสียงด้วยความกลัว สักพักก็ได้ยินเสียงไอ้นบกับไอ้ชาย ตะโกนกลับมาจากนอกอาคาร ไอ้นายเว้ย รีบวิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงเพื่อนสองคนตะโกนโหวกเวกออกมา พร้อมแสงไฟที่ส่องเข้ามาในภายในอาคาร เมื่อผมวิ่งมาเจอเพื่อนผมทั้งสองคนที่รออยู่ด้านนอก ทันใดพวกเราก็ได้ยินเสียงผีสองตนนั้น หัวเราะอย่างดังออกมาจากในตัวอาคารร้าง อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วโว้ย หนีกันพวกเรา ไอ้นบตะโกนเสียงดัง เมื่อพวกเราขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาได้ มายืนตั้งสติตรงหน้าร้านอาหารที่เปิดไฟสว่างกันอยู่ ไอ้นบกับไอ้ชายรีบบอกผมทันทีว่า ตอนที่ผมขึ้นไปชั้นสอง จู่ๆมันทั้งสองคนก็เห็นร่างของผีสาว ก้มหน้าลงหันมามองพวกมัน พร้อมเสยะยิ้มมา มันสองคนไม่รอช้ารีบวิ่งหนี แต่ก็เป็นห่วงผม เลยมารออยู่ด้านหน้าอาคาร พร้อมทั้งตะโกนเรียกผมแต่ผมไม่ได้ยิน ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอผีถึงสองตัวให้พวกมันฟัง พวกมันถึงกับช็อก หลังจากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นเพื่อน ส่งไอ้นบที่บ้านมันก่อน ส่วนไอ้ชาย ผมให้มันมานอนค้างที่บ้านผมเลย หลังจากนั้นทีมล่าพิสูจน์ผีก็ยุบตัวลงไม่กล้าอีกต่อไปครับ ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะ กับเรื่องผีดุที่โรงแรมร้างภูเก็ตค่ะ ทางเล่าหลอนฝากเพื่อนๆติดตามรับฟังเรื่องเล่าในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ